ฉันว่านะแล้วเรามาเล่นอะไรกันดีกว่าไหม
เอออันนาฉันแหลกมากเลยอ่ะอันนาไลฟ์ฉันแหลกมากเลยอ่ะ
อืมเป็นอะไรอ่ะ
อันนา ไลฟ์ฉันแหลกมากเออ
เอ๊ะ
เออ
เออเลยไม่นายใจเย็นๆสิ
ไม่เอาแล้ว เออ ไม่เอาแล้วอ่ะ
ฉันว่านะนายต้องต่อสายแลน
ฮะ
คือบทลงโทษเหรอครับ
แค่นี้เจ้ายังบอกว่าไม่ไหวเหรอ เจ้าไม่เห็นแอนนาเหรอ อันนาเหรอ อันนาทำเป็นร้อยเลยนะ นี่เจ้าทำแค่10เองนะ
เอ่อ ท่านครับ
หืม
ว่าไง
ผมว่า
เรมี่สู้ๆนะ
นายน้อยก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่านายน้อยน่าจะเพิ่งเคยทำอะไรแบบนี้ครั้งแรก ถ้าทำเรื่อยๆน่าจะ สบายๆนะครับ
อัพอัพ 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 แค่แล้ว ยังไงอ่ะ ท่าเต้นขอท่าเต้น นี่ยุบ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 
เดี๋ยวแล้วไฟมันพุ่งออกมา
โอ้ย อันนี้ไม่เหมือนกันอ่ะนี่ อะ เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่เขาจะ เออ เออ
เอ้ยลุง ลุงลุงแข็งเรมี่นายทำอะไรลุงอ่ะ
โอ้ย คุณคนสวน
ข้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไร
เรมี่ยังควบคุมพลังไม่ได้
ข้าว่า
ผมว่าคุณคน
ข้าขอโทษนะ
โห
สวนคนใหม่คงจะเข้าใจนะครับ
ไม่เป็นไรครับข้าเข้าใจดี
โห
เราต้องค่อยๆ ฝึกฝนท่านเรมี่นะ ไม่ต้องเศร้าไปหรอกครับนายน้อย
อย่าคิด